อ่ะมาต่ออีกเรื่องหนึ่งออมวรัน
ค่ะ เป็นเรื่องของโลกโซเชียลที่มีการเผยแพร่คลิป ชายแต่งกายคล้ายพระสงฆ์แต่ว่าตอนนี้เขาออกมาบอกแล้วว่าเป็นพระสงฆ์จริงๆ
เหรอฮะ
แต่ว่ามีอาการผิดปกติทางอารมณ์ก็เลยต้องมีการจับสึกก่อนแล้วก็ว่ากันเดี๋ยวค่อยมาบวชใหม่
อืม อ๋อศึกเหรอ
สึกสึกเขาบอกให้สึกก่อนแต่ว่าคลิปนี้ค่อนข้างที่จะดุเดือดมากๆเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรถตู้โดยสารให้คุณผู้ชมไปลองชมคลิปกันก่อนค่ะ
ใครกูไม่ค่อยกลัวมึงเท่าไหร่หรอกนะจะบอกให้เนี่ย
เป็นพระพูดไม่ได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวกูจะแจ้งเดี๋ยวกูจะแจ้ง
อ๋อแจ้งสิแล้วทำไมแล้วมึงเป็นอะไร
นิมนต์ลงบัดเดี๋ยวนี้
กูไม่ลงมีอะไรไหม
มึงงั้นไปสถานีตำรวจพี่ขับไปสถานีตำรวจเดี๋ยวนี้
เออไปสิ เออไปเลยไปเลย
มีใบไหมใบบวชเนี่ยมีใบไหมมีใบไหม มีใบไหม
แล้วทำไมล่ะ
คำถามว่ามีใบไหม
ไปสิ ไปสถานีตำรวจสิ
คนขับเนี่ยเขาขับรถคุณทำอย่างนั้นได้ยังไงกี่ชีวิต คุณทำอย่างนั้นได้ยังไงไม่เรียกพระและจบแล้วตั้งแต่อีเมื่อกี้นี้ละ
มึงกับกูน่ะไปสถานีตำรวจ
มึงอลงมึงอลง
กูไม่ลงมีอะไรไหมกูไม่ลง
โอ้ยประราชิกประราชิกมึงอะ
มึงก็แหละมึงก็แหละ
ประราชิกแล้วไปตายซะมึง
ไอ้ตายซะอีกกระเทย
มึงลงแล้วมึงเจอกู
เออมึงแหละต้องเจอกูเหมือนกันแหละ
มึงลงแล้วมึงเจอกู
เออเดี๋ยวมึงมึงแหละต้องเจอกูด้วยกูไม่ยอมมึงเหมือนกันหรอก
กูก็ไม่ยอมมึงเหมือนกันแหละ
เออเรื่องของมึงเถอะ
มึงเจอกู
เออมึงก็แหละต้องเจอกู
หุบปาก
อืมนี่แหละค่ะก็เป็นคลิปที่ คนเนี้ย เห็นไหมคะสวมจีวรเนี่ยชัดเจนเลยนะคะ
นั่งหน้า
นั่งหน้า
อืม
ขึ้นรถตู้ไปด้วยการแซงคิวคนอื่นด้วยนะ
อืม
เออขึ้นไปแล้วเนี่ยอันนี้ดอกหนึ่งละแล้วก็พอขึ้นรถไปปุ๊บพระรูปนี้เนี่ยเขามีพฤติกรรมที่ทะเลาะเบาะแว้งกับคนขับรถตู้ก่อน
อืม
ด้วยเงินทอนสามบาทนะคะก็คือรถตู้เนี่ยส่งตะกร้าเก็บเงินให้พระเนี่ยจ่ายตังค์พระให้เงินไปสี่สิบบาทค่ารถมันสามสิบเจ็ดไงก็โวยวายทวงเงินทอนสามบาทเอาเดี๋ยวนั้นเลยจากนั้นเนี่ยก็ยังจับมือของผู้นั่งโดยสารข้างๆแบบไม่ปล่อยคนขับก็พยายามอธิบายว่าปล่อยมือผู้โดยสารก่อนนะคะพระไม่ยอมโวยวายค่ะ คุณเอนามสมมุติที่ได้ยินการโต้เถียงเมื่อสักครู่นะคะเราก็ต่อสายไปพูดคุยกันเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าที่มันเห็นน่ะมันอดรนทนไม่ได้ไงที่จะต้องเห็นพฤติกรรมพระทำแบบนี้กับคนขับแล้วมีตั้งกี่ชีวิตนั่งอยู่ในรถตู้นะคะก็เลยต้องปะทะคารมกันนั่นแหละค่ะเดี๋ยวเราไปฟังคุณเอเล่าให้ฟังกันค่ะ